โอเค มีน้องถามมาว่าท่อลั่นๆแบบเนี้ยทำไง เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าทำยังไง ไม่ยากนะครับผม เริ่มแรกนะ เราไปที่ร้านค้ากันก่อนเลยนะครับผม ไปร้านค้านะ สำหรับตัวผมนะ ผมจะเลือกใช้เครื่องเป็นเครื่อง V6 นะครับผมนะ มันเป็นเครื่องที่เข้ามาใหม่เลยนะ นี่เรามาร้านค้านี้ก่อนเลยอันดับแรกนะ นี่เลยเข้าไปตรงนี้ เข้าไป เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมากมายนะในนี้ แต่ว่าผมจะเลือกใช้เป็น V6 ตัวใหม่แล้วกัน V6 ตัวนี้ นี่ V6 3.8 นะครับผม นี่นะ เราก็ซื้อให้หมดทุกอย่างตรงนี้นะ ใส่ที่รถของเราไป จะเลือกใส่รถอะไรก็ได้ ถ้าแบบว่าจะชอบท่อลั่นๆนะ แต่ผมจะใส่รถคันนี้แล้วกัน แต่ว่าใส่เรียบร้อยละ หลังจากนั้นเราจะไปที่ จูน นี่นะ สถานที่จูนก็แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเราก็เปิดแผนที่แช่ไว้เลยก็ได้นะ แล้วก็ขับไปนะ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ โอ้โห อยู่ตั้งไกลเลยนะ เราเป็นว่าเดี๋ยวผมรีไปเลยแล้วกัน ไป ตอนนี้เราก็มาถึง ใกล้จะถึงแล้วนะ เราก็เลี้ยวอย่างนี้เลย เลี้ยวตามผมเลย นี่เลย ร้านก็อยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ย ไป เนี่ย มันจะมีบอกไว้ว่ามันจะเป็นร้านจูนอยู่แล้วนะ นี่ เข้าไปตรงนี้เลย เลี้ยวไปเลย เลี้ยวไปเลย เลี้ยวตามผมไปเลย เริ่มแรกนะสำหรับผมแล้วอ่ะ ผมเวลาเข้ามาเนี่ยผมจะชอบปั่นไดโน่ก่อนนะ เพื่อเราจะให้รู้ว่า รถมันที่เราจูนอ่ะ มันถูกต้องหรือเปล่า มันขึ้นหรือมันลงอะไรเงี้ย มันมาก หรือมันลดลงหรือมันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย เนี่ยผมจะมาปั่นก่อนนะ เพื่อเราจะดูว่า แรงม้าแล้วก็แรง torque ก็คือนิวตันนั่นแหละ ว่ามันลด หรือเปล่า หรือมันเพิ่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้ นี่นะ ไอ้ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังจะเป็นนิวตันก็คือแรง torque นะ ก็คือแรงบิดนั่นเองนะ ส่วนข้างหน้าเมื่อกี้ก็จะเป็น แรงม้านะครับผม ข้างหน้าเป็นแรงม้า ข้างหลังเป็นแรงบิดนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่นะ ส่วนตรงนี้เป็นสถานที่จูนนะครับผม ของผมก็จะเป็นปรับเป็นประมาณอย่างนี้ นี่ ของผมก็จะเป็นปรับประมาณนี้ นี่นะ เครื่อง V6 3.8 นะ ของผมก็จะปรับประมาณนี้แล้วกัน ท่อนี้ลั่นๆนี่คือมันจะไม่ลั่นทุกเครื่องนะ เพราะว่าบางเครื่องก็จะท่อลั่นนะ บางเครื่องก็จะท่อไม่ลั่น แต่ผมเลือกใช้ V6 ตัวนี้ก็ลั่นๆเอาเรื่องอยู่ ไม่ธรรมดา นี่นะ เรากดเซฟไปตรงนั้นนะ แต่ของผมนั้นทำเรียบร้อยแล้ว ไป เราจะไปลอง drag กันดูผม เราจะไปลอง drag กันดูว่า มันจะทำเวลาได้ดีมากน้อยเท่าไหร่นะ นี่นะ ตามผมมาได้เลย นี่เรามาตรงนี้เลย ใครที่ยังไม่รู้จักว่ามันมีที่ drag นะ มันจะสามารถกดเวลาได้นะ นี่ตามผมไป ตามไปเรื่อยเลย นี่เราขี่ตรงมางี้เนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ผมขี้เกียจ <laughs> ผมก็ นี่ทางลัดทางที่ดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่เลย ตรงนี้เลย พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ มันจะมี2เส้นนะ เส้นด้านหน้านี่ห้ามเลยไปนะครับผม เส้นด้านหลังนี่ ก็จอดประมาณอย่างผมก็ได้ เนี่ยผมก็จะจอดประมาณนี้แล้วเพราะว่าเวลาออกตัวจะได้พอดีกับสีเขียวพอดีนะแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงหัวมุมนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็กดไป มันจะขึ้นไฟแดงงี้ เตรียมตัวออกตัวได้เลย อ่ะไป อันเนี้ยของผมเนี่ยจะพอดี แต่ว่าออกตัวอาจจะช้ากว่านิดนึงนะ มีคนที่ทำได้เวลาได้ดีๆนะ นี่นะ ส่วนผมก็ทำเวลาได้ประมาณนี้นะ ใครทำเวลาได้ดีที่สุดก็แบ่งปันความรู้ได้นะ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จูนท่อลั่นๆ